สวัสดีพี่น้องฝั่งไทยเนาะ และพี่น้องฝั่งลาวเนาะ มื้อนี้มาพบมาพ้อกันคือเก่าเนาะ กับช่องพื้นบ้าน ชาแนล ของเฮา หลังจากที่ว่ามีประเด็นที่ว่าสองสามมื้อก่อนเนาะ ก็ยังประทับใจบ่หายอยู่ ที่ได้ออกมาเฮ็ดเทื่อหนึ่งหั้นละคลิปก็ได้ แต่ว่ามื้อนี้ก็คือว่าเฮายังเฮ็ดบ่ แบบว่าให้ใจความยังบ่ดีพอเนาะ มื้อนี้เฮาก็สิมา reaction กับคลิปเนาะ ที่ได้มาจากช่องนุดดาวสาวเมืองคงเนาะ ถือว่าเฮาก็ได้ขอเพิ่นแล้ว เพิ่นก็บอกว่า reaction ได้เลย เพิ่นว่า เฮาก็สิมาพาพี่น้องมาเบิ่งกันเนาะ เฮาก็เบิ่งเทื่อหนึ่งหั้นละ ถึงว่าเฮาก็สิพามาเบิ่งกันเลย ภายในคลิปนี้เนาะ ถือว่าเฮาไปเบิ่งกันเลย เดี๋ยวเฮาสิเอาภาพ
สวัสดีค่ะ สวัสดี สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายเบิดสู่ผู้สู่คนพี่น้อง มื้อนี้กลับมาพบมาพ้อกับน้องนุดดาว สาวเมืองคงนะคะ สาวสาละวันคนเก่าคนเดิมเด้อ หมากพร้าวหน้าไส้ ปิ้งไก่หน้าป่งนะคะ เหล้าขาวเมืองคง รำวงสาละวันนะคะ ก็ฝากทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์เนาะ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วย จะได้ไม่พลาดทุกคลิปของน้องนุดดาวนะคะ ทุกคนคะ วันนี้ก็มาพบพ้อกับน้องนุดดาวอีกแล้วนะทุกคน มีเรื่องด่วนนะคะ ทุกคนเนาะ ที่ทาง เฮ้ย ทุกคน ทาง FC ส่งมาให้ นุดาวก็ใจเต้นตึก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 แล้วเนี่ยค่ะทุกคนคะ เนื่องจากว่ามี FC ทางบ้านนะคะ ทุกคน 10 กว่าคนนะคะ ส่งคลิปนี้มาให้ แล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปนุดาวบอกว่า นุดดาวรู้ข่าวหรือยังว่าตอนเนี้ยกำลังมีการผ่าตัดด่วนนะคะ เด็กน้อยวัย 7 เดือนนะทุกคนเนาะ เป็นชาวลาวนะคะ มารักษาที่จังหวัดหนองคาย และจังหวัดหนองคายเนี่ยก็ส่งต่อมาที่โรงพยาบาลมหาจุฬาลงกรณ์กรุงเทพมหานครนะคะ ทุกคนเนาะ ซึ่งเป็นการผ่าตัดเร่งด่วนนะคะ ทุกคนเนาะ ก็กะเกณฑ์ว่าเดินทางนะทุกคน จากจังหวัดหนองคายมากรุงเทพเนี่ยอาจจะใช้ระยะเวลาประมาณ 8 ชั่วโมงด้วยกันเนาะ น้องต้องผ่าตัดก่อนบ่าย 2 นะทุกคนเนาะ ทางเจ้าหน้าที่นะคะ ก็ได้มีการประชาสัมพันธ์ต่อนะคะ เจ้าหน้าที่นะคะ ทางหลวงของประเทศไทยนะทุกคนเนาะ ให้อำนวยความสะดวกนะคะ การเดินทางทุกคนเอ้ย คลิปนี้นุดดาวอยากจะบอกว่า ขอกราบขอบคุณคนไทยทั้งประเทศนะคะ ที่ช่วยกันแชร์แล้วก็ช่วยเหลือหนุ่มน้อยเด็กลาวคนนี้วัยเพียงแค่ 7 เดือนนะทุกคนเนาะ ให้น้องเขาได้มีชีวิต ต้องบอกเลยนะคะว่าข่าวนี้เนี่ยออกทุกช่องของประเทศไทยเลยนะคะ นุดาวขอกราบขอบพระคุณนะทุกคนเนาะ เดี๋ยวนุดาวจะอ่านเรื่องราวให้ทุกคนฟังนะคะ ก่อนอ่านเรื่องทุกคนฟัง นุดาวจะให้ทุกคนไปดูคลิปก่อนแล้วกันนะทุกคนนะ
ถึงแล้วนะคะ เด็กชาย 7 เดือนที่ต้องเข้ารับการผ่าตัดหัวใจอย่างเร่งด่วนที่เดินทางมาจากจังหวัดหนองคาย ระยะทาง 500 กว่ากิโลเมตร เดินทางมาถึงกรุงเทพมหานคร ประสบความสำเร็จแล้วค่ะ ซึ่งเป็นภารกิจเร่งด่วน แล้วก็เป็นความสัมพันธ์อันดีระหว่างไทยลาวนะคะ ภารกิจนี้เริ่มต้นตั้งแต่ 7 โมงเช้าค่ะ ซึ่งมีการประสานงานความร่วมมือจากทางต้นทางถึงปลายทางอย่างดี ซึ่งเราได้ไปเกาะติดภารกิจนี้เรียกว่าบีบหัวใจมากๆเลยค่ะ เพราะว่าพื้นที่ของกรุงเทพมหานครตลอดสองข้างทางที่มาตั้งแต่ถนนพหลโยธิน มุ่งหน้ามายังวิภาวดีรังสิต แล้วมายังพระราม 4 ต่อเนื่องมายังที่โรงพยาบาลจุฬาเนี่ย แม้ว่าจะขึ้นทางด่วนมา แต่ว่ารถการจราจรค่อนข้างที่จะหนาแน่นแออัดนะคะ แต่รู้ไหมคะว่าหลังจากที่มีการประชาสัมพันธ์อย่างดี ทำให้ทุกๆคนที่เห็นรถพยาบาล เปิดแสงไฟ แล้วก็ขอเส้นทาง ขอเปิดทาง ทุกคนให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีค่ะ จากเดิมที่ตั้งเป้าว่าจะต้องมาถึงโรงพยาบาลก่อนบ่าย 2 รู้ไหมคะว่าภารกิจนี้ทำสำเร็จในเวลาประมาณบ่ายโมงตรงค่ะ เรียกว่าทำให้คนไทยแล้วก็หลายๆคนที่เอาลุ้นจะเอาใจช่วยที่จะลุ้นหนูน้อยคนนี้ใจฟูเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งตอนนี้ทั้งหนูน้อยเด็กชายวัย 7 เดือน แล้วก็คุณแม่ได้เดินทางเข้าไปยังอาคารผ่าตัดหัวใจที่โรงพยาบาลจุฬาเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ นับว่าเป็นภารกิจใจฟูที่สร้างความใจฟูให้กับคนไทย แล้วก็คนลาวที่รอชมข่าวนี้อยู่ในวันนี้ค่ะ
ทุกคน เดี๋ยวนุดาวจะอ่านเรื่องราวให้ท่านผู้ชมฟังนะคะ คือตอนนี้เราก็ใจเต้นตึกๆมากค่ะทุกคนเนาะ เพราะว่าเป็นเรื่องด่วนที่ทุกคนส่งมานะคะ แห่แชร์ขอทางรถพยาบาลนำเด็ก 7 เดือนต้องผ่าตัดหัวใจเร่งด่วนนะคะ น้องอายุเพียง 7 เดือนเพศชายนะคะ ป่วยเป็นโรคหัวใจถูกส่งตัวจากด่านพรมแดนหนองคาย ใช้เส้นทางถนนมิตรภาพหนองคาย เลี่ยงเมืองอุดรธานี และถนนมิตรภาพขอนแก่นตลอดสายมุ่งหน้าสู่กรุงเทพฯ โรงพยาบาลจุฬานะคะ เพื่อเข้ารักษาการผ่าตัดด่วนเนื่องจากเด็กตัวเขียวและใช้เครื่องหายใจช่วยหายใจอยู่ อาการยังไม่ทรงตัว หากมีภาวะแทรกซ้อนเกิดขึ้นจะนำเข้าโรงพยาบาลศูนย์ในจังหวัดนั้นๆนะคะ เวลา 12 นาฬิกา 13 นาที เข้าเขตอำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี ทางหลวงรับช่วงต่อนะคะ ภารกิจนี้เจ้าหน้าที่จะให้ความเร็วตามเส้นทางดังนี้นะคะ สามอำเภอก่อนเข้าตัวเมืองขอนแก่นนะคะ อำเภอเขาสวนกวาง อำเภอน้ำพองนะคะ แล้วก็อำเภอเขื่อนอุบลรัตน์นะคะ หลังจากนั้นจะเข้าโซนพื้นที่อำเภอเมือง เริ่มที่ตำบลโนนท่อนนะคะ แยกโนนมะม่วงนะคะ ทุกคนเนาะ โอ้ย ทุกคนเอ้ย <laughs> ใจเต้นตึกๆนะคะ แล้วก็แยกมอดินแดง แล้วก็แยกนะคะ อะไรเนี่ยแยกเซ็นทรัลแยกมอภาคนะคะแยกเจริญศรีแยกคลังธนรักษ์แยกไฟแดงบขส3แยกท่าพระนะคะแล้วก็ แยกโรงพยาบาลสิรินธรนะคะถนนมิตรภาพสระบุรีถนนพหลโยธินวังน้อยขึ้นโทเวต่อเนื่องดินแดงลงด่วนพระราม4นะทุกคนเนาะโครงการรักษาหัวใจเด็กน้อยข้ามโขงเป็นความร่วมมือระหว่างนะสถานเอกอัครราชทูตณเวียงจันทร์สภากาชาดไทยและโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมูลนิธิเพื่อสนับสนุนการผ่าตัดหัวใจเด็กและมูลนิธิเกื้อฝันเด็กกับภาวะนะคะกับ กระทรวงสาธารณสุขสปป.ลาวและโรงพยาบาลมโหสถนะคะทุกคนเนาะมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ทีมแพทย์นะคะร่วมตรวจคัดกรองเพื่อนำผู้ป่วยโรคหัวใจเด็กจากสปป.ลาวไปผ่าตัดรักษาที่ประเทศไทยและเพื่อพัฒนาศักยภาพบุคลากรทางการแพทย์ด้านการผ่าตัดหัวใจเด็กในสปป.ลาวนะคะทุกคนเนาะมีผู้ป่วยโรคหัวใจเด็กจากทั่วประเทศสปป.ลาวรวมแล้ว92คนเข้าร่วม รับการตรวจคัดกรองภายหลังการคัดกรองทีมแพทย์มีแผนจะทยอยนำคนไข้จำนวน37รายไปนำตัวไปรักษาที่ประเทศไทยโดยไม่มีค่าใช้จ่ายเลยโอ้ยทุกคนเอ้ย เราขอกล่าวขอบพระคุณนะคะพี่น้องฝั่งไทยมากที่ช่วยเหลือนะคะทุกคนบอกเลยว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่ใจสั่นมากนะคะไม่มีการเฟกอะไรทุกคนอันนี้พูดจากใจเลยนะทุกคนเนาะ คือต้องบอกก่อนนะคะทุกคนนุดาวเองก็ไม่เคยเห็นว่ามันจะเรื่องใหญ่ขนาดนี้ทุกคนนุดาวจะให้ทุกคนไปฟังอันนี้นะคะทุกคนเนาะไปฟังข่าวนะคะจากช่องไทยรัฐทีวีนะที่มี FC ส่งมาให้ทุกคนนุดาวก็แบบใจสั่นมากทุกคนหลังจากที่เห็นคลิปนี้เนาะ อ่ะเดี๋ยวให้ฟังไปพร้อมๆกันนะทุกคนใจสั่นจริงๆเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่แบบเป็นประวัติศาสตร์อะทุกคนไม่เคยเกิดขึ้นนะคะแล้วก็เป็นครั้งแรกนะคะทุกคนเนาะ
ทั้งช่วยกันแชร์ข่าวทั้งช่วยกันหลีกทางนะฮะสำหรับรถพยาบาลนะครับ
เนี่ย
ที่มุ่งหน้าจากหนองคายเนี่ยเข้ากรุงเทพเพื่อมาส่งหนูน้อยคนหนึ่ง นะในการผ่าตัดหัวใจนะครับท่านผู้ชมครับ นี่เส้นทางจากถนนมิตรภาพนะฮะ หนองคายมาถึงกรุงเทพนะครับนี่คือนาทีชีวิตเลยนะฮะตำรวจทางหลวงนะครับและเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลหนองคายกำลังนำตัวหนูน้อยที่เป็น เด็กชาวสปป.ลาวอายุแค่7 เดือนนะครับเป็นเด็กชายนะครับออกจากโรงพยาบาลหนองคายมุ่งสู่กรุงเทพมหานครเพื่อนำตัวไปผ่าตัดหัวใจเร่งด่วน ที่โรงพยาบาลจุฬาภรณ์สภากาชาดไทยนะฮะ ในเส้นทางก็โอ้โหยาวตั้งแต่หนองคายมาถึงกรุงเทพนะฮะ เรื่องนี้ถูกพูดถึงกันเยอะตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะฮะเพราะว่าเขาโพสต์กันนะครับอย่างแอดมินเพจสมาคมตอบโต้ภัยพิบัติประเทศไทย
ค่ะ
แล้วก็ตำรวจทางหลวงด้วยนะครับได้โพสต์แจ้งล่วงหน้าไว้ว่า จะขอใช้เส้นทางจากจังหวัดหนองคายมุ่งหน้าเข้าสู่กรุงเทพมหานครนี่ฮะขอสนับสนุนในเส้นทางนะครับในวันนี้นะฮะ เพราะมีเคสผู้ป่วยฉุกเฉินเด็ก7 เดือนนะครับ ระยะทางทั้งหมดเนี่ย615 กิโลเมตรนะครับ เนื่องจากรถพยาบาลฉุกเฉินจากโรงพยาบาลหนองคายต้องนำตัวหนูน้อยคนนี้มาผ่าตัดหัวใจให้ทันเวลาด้วย คือเวลาเนี่ยคือกำหนดเอาไว้ 14 นาฬิกาวันนี้นะฮะหรือ 8 ชั่วโมงนับตั้งแต่ออกเดินทาง นี่เส้นทางเป็นแบบนี้นะครับตามหน้าจอนะครับท่านผู้ชมครับก็เลยขอความร่วมมือให้ผู้ใช้เส้นทางถนนมิตรภาพหลีกทางให้กับรถพยาบาลเพื่อความปลอดภัยของขบวนด้วยเนื่องจากจะใช้ความเร็วสูงเฉลี่ย 150 ถึง 160 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โอ้โหเกิดมี ต้องตัดหน้าอะไรขึ้นมานี่ยุ่งเหมือนกันนะ
ค่ะ
นี่นะฮะการเคลื่อนย้าย ผู้ป่วยในครั้งนี้นะครับใช้รถรีเฟอร์นะฮะซึ่งพาหนูน้อยออกจากโรงพยาบาลหนองคาย 7:15 น.เช้าวันนี้นะครับ แล้วก็ใช้เส้นทางถนนมิตรภาพจากหนองคายมุ่งหน้าสู่ถนนเลี่ยงเมืองอุดรธานี แล้วเข้าสู่จังหวัดขอนแก่นขึ้นมอเตอร์เวย์สาย M6 จังหวัดนครราชสีมา มีตำรวจทางหลวงนะฮะที่มารับช่วงต่อ พาเข้าถนนมิตรภาพจังหวัดสระบุรี ถนนพหลโยธินอำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา นี่เราไล่ตามเส้นทางให้ดูเลยนะฮะ แล้วขึ้นทางด่วนดอนเมืองโทเว
ค่ะ
โอ้โหเมื่อกลางวันนี่ไทยรัฐทีวีฮะ
ผ่านเส้นถนนวิภาวดีรังสิต
ทีมข่าวเราอยู่บนตึกบนอาคารนี่รอดูบนโทเวเลยนะฮะนี่ฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะทราบข่าวว่าเดี๋ยวเขาจะมานี่จะผ่านตรงนี้นะฮะ
นี่
โอ้โห
นี่ไปแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ
เห็นว่ารถคันต่างๆเขาก็ นี่หลีกทางให้โล่งเลยนะด้านหน้านะครับ เนี่ยคือหนูน้อยคนนี้เนี่ยนะครับ เจ้าหน้าที่นี่ก็ใช้ความเร็วในการขับขี่แล้วเพราะว่าหนูน้อยก็มีอาการตัวเขียวต้องใช้เครื่องช่วยหายใจนะครับ อาการไม่ทรงตัวนะฮะเสี่ยงต่อภาวะแทรกซ้อนเกิดขึ้นประชาชนที่ทราบข่าวก็ช่วยกันแชร์ข้อมูลด้วยนะครับใครอยู่บนเส้นทางที่ผ่านกันก็หลีกเลี่ยงให้เป็นอย่างดีเลยนะฮะแล้วก็ส่งกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายทุกหน่วยด้วย จนกระทั่งเวลาประมาณ 13 นาฬิกานะครับรถพยาบาลนะฮะเจ้าหน้าที่ก็สามารถนำตัวหนูน้อยคนนี้เข้าสู่พื้นที่กรุงเทพนี่ และขึ้นทางด่วนแล้วก็ไปถึงโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วนะฮะ
ค่ะ ก็คือช่วงเวลาประมาณ 13:20 น.อะค่ะ คุณผู้ชมคะ เจ้าหน้าที่ขับรถนำตัวหนูน้อยส่งถึงโรงพยาบาลจุฬาภรณ์สภากาชาดไทยได้อย่างปลอดภัยทันเวลานะคะ ก็คือก่อน 14 นาฬิกา คือคุณแม่นั่งอยู่บนเตียงนะคะ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยค่ะ คือคุณแม่นั่งอยู่บนเตียงนะคะ แล้วก็อุ้มตัวหนูน้อยเอาไว้ตลอดเวลา เจ้าหน้าที่ก็รีบเคลื่อนย้ายนะคะ ลงจากรถนี่ค่ะ ภาพนี้จะเห็นนะคะ คือคนก็โล่งใจ เพราะว่าคนก็ส่งกำลังใจ และติดตามเส้นทางที่น้องนั่งรถมาอย่างต่อเนื่องนะคะ น้องจะต้องผ่าตัดเปลี่ยนหัวใจอะค่ะ รองศาสตราจารย์นายแพทย์ฉันชัย สิทธิพันธ์ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ ลงไปรอต้อนรับ แล้วก็บอกว่าทันทีที่เจ้าหน้าที่นำตัวหนูน้อยเข้าไปถึง ก็มีอาการอ่อนเพลียเล็กน้อยนะคะ เนื่องจากเดินทางไกลเป็นครั้งแรกค่ะ แต่คุณแม่ก็ดูแลอย่างใกล้ชิด ทำให้คลายความกังวลไป ก็นำตัวไปตรวจร่างกายก่อนนะคะ ที่ตึกภาควิชากุมารเวชศาสตร์ชั้น 6 ค่ะ ประเมินสภาพร่างกายก่อน หลังจากนั้นก็เข้าสู่กระบวนการผ่าตัดตามขั้นตอน ก็ทันทีที่ร่างกายมีความพร้อม ก็เข้าสู่กระบวนการผ่าตัดนะคะ
ต้องกราบขอบพระคุณความเมตตาของคนไทยนะคะ ที่แบบมีต่อคนลาวนะคะทุกคน นุดาวขอกราบขอบพระคุณมากๆ เลยนะคะ ขอบคุณจริงๆ ทุกคน นุดาวไม่รู้จะสรรหาคำไหนแล้วทุกคนเอ้ย ขอบคุณมากนะคะ เรื่องนี้อยากให้คนลาวเห็นถึงความตั้งใจของคนไทยที่เขามีต่อคนลาวเนอะทุกคนเนาะ ขอบคุณมากค่ะทุกคน ขอบคุณจริง ตอนนี้ก็คือจะ 4 ทุ่มแล้ว ตอนนี้ 3 ทุ่มตรง นุดาวแบบตั้งใจทำคลิปนี้เพื่ออยากจะให้คนลาวเห็นว่าคนไทยใจดี แล้วก็คนไทยมีความเมตตากับคนลาวขนาดไหน เขาทำเพื่อเราขนาดไหนเนาะ อันนี้คืออยากให้เห็นนะคะทุกคน ขอบคุณมากค่ะ
ອ້າວ ກະສຳລັບຄລິບນີ້ກະຖືວ່າເປັນທີ່ພູມໃຈເນາະ ຂອງພີ່ນ້ອງປະຊາຊົນລາວ ຂອງພີ່ນ້ອງຊາວລາວເຮົາເນາະ. ຖືວ່າສາວອັນນັ້ນເນາະ ສາວເມືອງຄົງເພິ່ນກະເວົ້າແບບໝົດເປືອກເພິ່ນເນາະ ถือว่าเพิ่นกะเป็นที่พอใจเนาะ สำหรับคลิปนี้กะ สำหรับผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามให้แหน่เนาะ เพื่อจะบ่ได้พลาดเนาะ คลิปดีๆ ที่จะมานำเสนอ หรือว่ามา reaction หรือว่ามาพูดคุยกันเนาะ